ก็สวัสดีนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงไก่นะครับ การซื้อลูกไก่มาเลี้ยงนะครับผม เคยไหมนะครับ ที่เราไปเจอตามตลาดนะครับ ที่เขาบอกว่า ขายลูกไก่ไข่หมดนะครับ บางทีเรา ไปถามพ่อค้าแม่ค้านะครับ ถามว่าอันนี้ไก่ไข่ใช่ไหมนะครับ แล้วเขาก็จะบอกเราว่าไก่ไข่หมด ไก่ไข่หมด สรุปแล้วคือ อันเนี้ย มันไก่ไข่ทั้งหมด หรือว่าไก่ไข่หมด นะครับ บางทีหลายๆคนก็เคยสงสัย ผมเองก็ทีแรกผมก็ไม่ได้สงสัยอะไรหรอกนะครับ ผมก็ซื้อมานะครับ เนี่ย พวกนี้นะครับ เนี่ย ดูนะครับ เลี้ยงมาได้ อันนี้ผมเลี้ยงมาได้ประมาณสองเดือนนะครับ ประมาณสองเดือนนะครับ แต่ที่ ซื้อมาเลี้ยงนะครับ ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ย สี สีของเขาเนี่ยจะเริ่มจืดแล้วนะครับ เริ่มจืด ทีแรกนะครับ ผมก็คิดว่า ไก่ไข่นะครับ <laughs> ถึงไล่ซื้อมาเลี้ยงนะครับ อันนี้ผมซื้อมานะครับ ตัวละสามสิบบาทเลยนะครับผมนี่ เขาบอกว่าลูกไก่ไข่นะครับ ลูกไก่ไข่หมด ไก่ไข่หมดนะครับ บางทีผมก็เอะใจเหมือนกันนะครับ ว่า ทำไมมาขายแค่อาทิตย์เดียวนะครับ แล้วก็หายไปเลยนะครับ ถ้าว่าเป็นลูกไก่ไข่จริงๆนะครับ พวกพ่อค้าแม่ค้าเขาก็ต้องมาขายเพื่อ มาขายบ่อยๆใช่ไหมครับ เพื่อให้ เพื่อให้ขายได้หมดๆนะครับ แต่อันนี้คือมาขายแค่ อาทิตย์เดียวแล้วก็หายไปเลยนะครับ นี่ ดูจากสภาพนะครับ ก็คือไก่เนี่ยเปลี่ยนเป็นสีขาวหมดเลยนะครับ ซึ่งเป็นสีขาวอย่างเงี้ยนะครับ มันไม่ใช่ว่าไก่พันธุ์ พวกพันธุ์อะไรอย่างอื่นนะครับ นี่คือมันเป็นไก่เนื้อนะครับ ทีแรกผมก็ถ่ายรูปนะครับ เอาไปให้ทาง ฟาร์มเขาดูด้วยนะครับ ที่ผมไปซื้อไก่สาวมานะครับ เขาก็เลยบอกว่าโอ้อย่างเงี้ยไม่ใช่แล้วนะครับ มันคือไก่เนื้อนะครับ ไก่เนื้อดีๆนี่เองนะครับ ก็คือเหตุผลที่ผมเลยต้องไปซื้อ ไก่สาวมาเลี้ยงนะครับ ก็คือทีแรกก็คิดว่าจะเป็นไก่ไข่นะครับ ที่ซื้อมานะครับ นี่นะครับก็คือ ประสบการณ์นะครับผมที่ ไปซื้อ ลูกไก่ตามตลาดมาเลี้ยงนะครับ เจอพ่อค้าแม่ค้าต้มเอานะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไก่ไข่เลยนะครับ พอเราไปถามนะครับ พอตอนเราถามนะครับ ก็บอกไก่ไข่หมด ไก่ไข่หมดที่ไหนได้ ก็คงจะไก่ไข่เขาหมดไปแล้วจริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่าไก่ไข่ทั้งหมดนะครับ ทีนี้เราฟังผิด นะครับ เราฟังผิดเองหรือว่าเขา <laughs> หรือว่าเขาไอ้นี่เราเองนะครับ เราก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับ อันนี้ก็เลยพามาดูพามารับชมนะครับ พามาแชร์ประสบการณ์สำหรับการซื้อลูกไก่ตามตลาดนัดมาเลี้ยงนะครับ นี่นะครับผมก็สำหรับตัวไก่ไก่เนื้อนะครับ ไก่เนื้อไก่พวกอันนี้นะครับ ก็คือผมก็เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กนะครับ ก็เลยว่าถ้าว่ามันไม่ใช่ไก่ไข่ก็เลี้ยงก็เลี้ยงเลี้ยงไว้นะครับ เลี้ยงไว้ก่อนนะครับ ไว้ยังไงเราค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ก็อาจจะเลี้ยงไว้กินเนื้อหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ แต่ก็เลี้ยงไว้นะครับ ก็วันนี้ก็นะครับก็เลยมามาพูดให้ฟังนะครับ จากประสบการณ์การซื้อลูกไก่ตามตลาดนัดมาเลี้ยงนะครับ บางทีเขาก็ เอามาเหมือนบางทีเขาก็เป็นคัดพวกตัวผู้นะครับ ตาม ตามเฟืองตามฟาร์มนะครับ ออกมาขายให้เรานะครับ บางทีเขาก็ บอกไก่ไข่นั่นแหละครับ แต่ที่ไหนได้แล้วมันไม่ใช่นะครับ มันไม่ใช่ไก่ไข่ มันคือไก่เนื้อนะครับ ก็เลยว่าอย่าได้หลงเชื่อนะครับสำหรับ ถ้าคนดูไก่เป็นอ่ะเขาเขาก็จะดูรู้นะครับ แต่บางทีเรา เหมือนเราดูไม่เป็น เราดูไม่ออกนะครับ บางคนก็บอกว่าก็ดูสีไก่นะครับ แต่บางที่ก็บอกสีไก่ ไก่ไข่ออกสีอย่างนี้มันก็มีนะครับ เป็นสีเหมือนตอนช่วงเล็กๆนะครับ มันสี เหลืองๆนะครับ ตัวออกจะเหลืองๆบางคนก็บอกว่าถ้าเป็นไก่ไข่มันจะออกสีน้ำตาลไปเลยนะครับ แต่บางเจ้าก็บอกไก่ไข่ตัวเล็กๆสีเหลืองก็มีนะครับ บางทีเราก็เลยทำให้เราดูไม่เป็นดูไม่ดูไม่ออกนะครับ ก็เลย เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นอย่างที่เห็นนี่เลยนะครับ แต่ก็เลี้ยงไว้นะครับ ก็เลี้ยงไว้ เพราะว่าซื้อมาเลี้ยงแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ผมก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ